สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 157 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่พระบ้านๆราคาหลักร้อยขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรเลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พี่ๆขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับพี่วันนี้มีพระมาแบ่งปันไม่มากไม่มายแต่ว่าก็ยังถือว่าพอสมควรนะพี่เนาะจะไปไวนิดหนึ่งนะพี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับพี่ๆนะครับพี่ ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะทุกรายการเลยพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนก็ได้พี่ที่พี่สนใจนะครับเอ้า เริ่มต้นรายการแรกกันเลยครับพี่เริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาสวยๆเก่าๆพี่ๆลองดูครับสวยๆเก่าๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมเอ่ยลองดูนะพี่นะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับ สวยงามดีครับพี่ถือว่าสวยงามดีครับพี่เหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่เป็นไงครับพี่ลงกล้องทีเดียวเป็นไงพี่โดนใจพี่ๆไหมครับโอ้โหดูพี่ดูเนี่ยเนื้อหาแบบเนี้ยครับพี่เนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ไหมเอ่ยลองดูนะพี่เนาะหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเหรียญหน้าเสือสวยๆคลาสสิกเข้มขลังมากๆพี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบเนี้ยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยชอบไหมเอ่ยลองดูนะครับพี่หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาสวยงามดีครับพี่สวยๆแบบนี้โอ้โหเป็นไงพี่เอามา นำเสนอรายการแรกเลยนะพี่เนาะเอา400บาท หลวงพ่อน้อยเอาแค่400ครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะพี่เนาะหลวงพ่อรอดนะพี่เนาะหรือเรียกว่าหลวงพ่อพรหมสอนอย่างนี้นะพี่เนาะผิวส้มๆสวยๆแบบนี้เขาเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างนี้นะพี่นะดูตัวยันแม่เมียพี่คลาสสิกไหมครับพี่ไม่ต้องเยอะนะพี่เนาะไม่ต้องเยอะกำลังน่ารักเลยพี่แล้วบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยๆคมชัดดีจริงๆครับพี่ดูรายละเอียดคมชัดมากๆครับพี่รายละเอียดคมๆชัดๆแล้วจมูกนี่โด่งปรี๊ดเลยพี่จมูกโด่งปรี๊ดเลยพี่เหรียญนี้นี่ครับพี่ดูตัวหนังสือหลวงพ่อพรหมสอนวงเล็บลอดแบบนี้เป็นไงพี่สวยงามไหมครับดูรายละเอียดเหรียญสวยๆผิวพรรณนี่กำลังน่ารักน่าใช้อย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่เนาะตัวยันเป็นไงพี่ด้านหลังตัวยันโอ้โหเป็นไงพี่คมชัดดีไหมพี่คมชัดดีไหมครับพี่เส้นสายฝนวิ่งให้เต็มเหรียญเลยเนาะพี่เนาะสวยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เอาแค่400บาท สวยๆแบบนี้เอาแค่400ครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ สมเด็จปีรันนะพี่เนาะโอ้โหผมได้เลี่ยมเก่าๆบ้านๆมาแบบนี้เลยคุณลุงเขาได้มาคุณลุงเขาเก็บไว้อย่างนี้เลยพี่เขาเอาไว้ใช้แบบนี้พี่เป็นตลับเนาะเป็นตลับ1ใบตลับเก่าไปนิดนึงพี่ๆตลับเก่าที่เก่าอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่สมเด็จปิรันซุ้มโพ สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆหรือเปล่าเนาะเนี่ยซุ้มโพสมเด็จปิรันซุ้มโพสวยๆตลับเก่าๆเข้ากันดีจริงๆคลาสสิกสุดๆครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปแล้วผมบอกได้เลยว่าเอาว่าพี่ดูเนื้อหาก่อนพี่ๆดูเนื้อหาก่อนแล้วผมบอกราคาแล้วพี่จะอุ๊ยโอ้โหราคาแค่นี้เองโอ้โหดูพี่ลองดูนะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยพี่เอาให้ชอบก่อนเลยพี่ตลับเก่าๆได้มาบ้านๆแบบนี้พี่ลองดูเนี่ยเก่าจริงพี่เก่าจริงเนาะเนี่ยพี่ดูโอ้โหดูเนี่ยได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่เนาะเอ้าสมเด็จปีรันแบบเนี้ยพี่ดูสมเด็จปีรันแบบนี้มีตลับ1ใบเอาแค่300บาทเป็นยังไงพี่ราคา300บาทเท่านั้นครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่สมเด็จซุ้มโพอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะครับเก่าๆเป็นชินตะกัวเก่าๆผมได้มาอย่างนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยข้างหลังเขามีรอยจานนะพี่นะด้านหลังจานเนี่ยผมดูว่าจะเป็นแบบคล้ายๆรอยจานหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่าพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ถ้าชอบอย่างนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยสมเด็จซุ้มโพ เนี่ยลองดูนะครับพี่ฐานบัวแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยไม่รู้ผมพูดเรียกชื่อพิมพ์ถูกหรือเปล่านะพี่เนาะเจ้าของก็บอกมาอย่างนี้น้องก็เชื่อมาเลยเพราะว่าน้องไม่รู้ไม่มีความรู้จริงๆครับพี่เขาบอกว่าเป็นซุ้มโพเขาว่าอย่างนี้เนาะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่เนาะแต่ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่โดนใจพี่ๆหรือเปล่านะพี่เนาะอุ้ยขออภัยครับพี่พระล่วงไปแล้ว <laughs> ลองดูนะครับพี่อย่างนี้โอ้โหเป็นไงพี่ดูคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีอย่างนี้นะพี่นะถ้าพี่ชอบจัดไปอย่างเงี้ยซุ้มโพอย่างเงี้ยพี่เอา300บาท สมเด็จซุ้มโพ300เท่านั้นครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆดีครับพี่รายการต่อมาอันนี้น้องไม่ทราบที่ไม่ทราบเกจิคณาจารย์เป็นเหรียญไม่ตัดปีกครับพี่เป็นเหรียญไม่ตัดปีกครับพี่ลองดูนะครับพี่น้องพยายามค้นหาแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นหลวงปู่เผือกตอนแรกที่ได้มาจากบ้านเลยคิดว่าเป็นหลวงปู่เผือกแต่ว่าพยายามค้นแล้วมันไม่ใช่นะพี่เนาะผมรู้ว่าใช่ไม่รู้น้องไม่รู้ดูถูกหรือดูผิดยังไงไม่รู้เอาเป็นว่าน้องไม่ทราบที่เอามาแบ่งปันพี่ๆเหรียญโล่เหรียญอาร์มอย่างเงี้ยพี่เล็กๆไม่ตัดปีกนะสวยคลาสสิกจริงๆครับพี่เหรียญเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่เนี่ยกำลังน่ารักเลยพี่ลองดูนะครับเอาไปให้เด็กคล้องได้เลยพี่เอาไปให้น้องๆคล้องได้ให้ลูกๆคล้องได้นะพี่เนาะ เอาลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยรายละเอียดกำลังน่ารักเลยพี่กำลังน่ารักเลยครับพี่นี่ดูอย่างเงี้ยปีลึกแน่ๆครับพี่24กว่าแน่นอนครับพี่พระที่ออกสไตล์แบบเนี้ยผมดูว่าเก่าดีเนาะพี่เนาะเลยเอามาแบ่งปันแล้วมีการแบบไม่ตัดปีกด้วยนะเท่ไปอีกหนึ่งแบบเท่ไปอีกแบบหนึ่งพี่ลองดูครับเนี่ยพี่ลองดู อย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีครับพี่ลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะเอ้า2466เขาก็เขียนอยู่จะไปเดาทำไม2466ชัดเจน ทันเดาโอละปีอีกเอ้าลองดูครับพี่เนี่ย2466พระเก่าดีโอ้โหพระเก่า2466ปีนี้2567พระไปแล้ว101ปีเอ้าโดยรวมพระ101ปีกำลังน่ารักเลยครับพี่อย่างเงี้ยลองดูนะพี่เนาะเอา400บาท2466เนี่ยพี่ผมไม่ทราบเกจินะ2466เนี่ยพี่101ปีแล้วพี่เอา400เท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่ถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่รายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอันนี้เขาไม่ได้เลี่ยมเก็บไว้นะพี่เนาะเขาไม่ได้เลี่ยมไว้พี่เนี่ยเป็นมาอย่างนี้เลยด้านหลังเป็นตัวยันอย่างนี้เลยครับพี่ยันประจำตัวหลวงพ่อนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ยคลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับหลวงพ่อแดงล็อกเก็ตพ่อแดงสวยๆสีสันสวยงามอย่างนี้เลยครับพี่นี่ด้านหลังเนี่ยปิดฝาเป็นลายยันหลวงพ่อแบบนี้เลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีนะพี่นะเอาไปเลี่ยมไว้ใช้ได้พี่เอาไปเลี่ยมไว้ใช้ได้นะพี่เนาะได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่สวยงามดีจริงๆครับพี่หลวงพ่อแดงเนี่ยล็อกเก็ตพ่อแดงเนี่ยเอา300บาท ล็อกเก็ตพ่อแดงเอาแค่300ครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาโดนใจไหมครับพี่ไม่แพงไม่แพงเอามาแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ไม่แพงหลักร้อยเท่านั้นครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนแจ้งน้องได้นะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลวัดละหารไร่จังหวัดระยองรายละเอียดเหรียญเนี่ยคมชัดดีครับพี่รายละเอียดเหรียญถือว่ายังดูคมชัดดีพี่ๆถ้าชอบจัดไปเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยลองดูพี่นิ้วมือติดคมชัดเนี่ยพี่เส้นเกษาเขาเรียกว่าพระศกใช่ไหมพี่เป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้เลยครับพี่ดูรายละเอียดสวยงามดีครับพี่นี่นิ้วเท้าเห็นชัดนะพี่เนาะเนี่ยหลวงพ่อแก้วเกสาโล19หลวงพ่อแก้วเกสาโลมีต่อโค้ด1ตัวที่ตรงฐานรองนะพี่เนาะอย่างนี้นะครับพี่นี่ดูตัว ลายลักษณ์อักษรลายยันตัวหนังสือตัวอักขระแบบนี้คมชัดดีครับพี่ตัวอักขระคมๆแบบนี้ชัดๆดีพี่ๆลองดูนะครับดูโอ้โหดูอย่างเงี้ย คลาสสิกดีไหมพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะถือว่าคมชัดดีนะพี่เหรียญคมชัดดีครับพี่ทองแดงคมๆชัดๆเนี่ยตัวยันชัดเจนครับพี่ตัวยันชัดเจนครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยตัวยันคมๆชัดๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับถ้าชอบจัดไปเลยพี่ถ้าชอบจัดไปเนาะพี่เนาะเหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วแบบเนี้ยครับพี่เอาแค่400เหรียญปิดตาพ่อแก้วอย่างเงี้ยเอา400ครับพี่อากาศเปลี่ยนแปลงพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เอ้าลองดูนะพี่นะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคเนื้อทองแดงสวยๆรายละเอียดคมชัดดีครับพี่ลองดูนะครับแล้วเลี่ยมเลนมาเรียบร้อยแล้วพี่พร้อมใช้เลยนะพี่เนาะ2519ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์หลวงปู่ศรีฉันทสิริโอ้โหพี่ลองดูตัวยันตัวหนังสือคมชัดครับพี่รายละเอียดหน้าตาหลวงปู่คมคมชัดๆเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูแล้วเลี่ยมเลนเรียบร้อยแล้วพี่พร้อมใช้ได้เลยนะพี่น้องดูหลวงปู่ศรีเป็นไงพี่ในตาเม็ดตา ดวงตายังคมชัดชัดเจนดีจริงๆพี่นี่รายละเอียดสวยงามดีครับพี่ดูริ้วจีวรคมๆตัวยันที่ติดตรงสังกตินะพี่เนาะสวยงามจริงๆครับพี่ดูโอ้โหคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่ผิวเดิมๆบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับตัวยันเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าคมชัดดีมากๆที่ระลึกเนี่ยพี่ดูตัวหนังสือคมชัดดีไหมครับพี่เนี่ยที่ระลึกในการผูกพัทธสีมาวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่เนาะ2519ตัวหนังสือตัวยันคมชัดนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ตัวยันคมๆอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูเนี่ยน้องพยายามลงกล้องให้ชัดเจน ให้พี่ดูให้ชัดเจนที่สุดนะพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้นะครับพี่เอ้าเหรียญหลวงปู่ศรีแบบนี้ครับพี่เหรียญหน้าแก่ปู่ศรีเนี่ยเอา400 บาท หน้าแก่ปู่ศรีเอาแค่400ครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาโดนใจพี่ๆไหมครับรายการต่อมาเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่เนาะ2517อายุครบรอบอย่างนี้ครับพี่นี้อายุครบรอบอายุครบ8รอบน้องต้องขออภัยจริงๆพี่อายุครบ8รอบหลวงพ่อแดงนะพี่เนาะวัดเขาบันไดอิฐเหรียญคุกเข่าสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับนี่ตัวยัน ประจำตัวหลวงพ่อเลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่กำลังเหรียญเนี่ยถือว่าน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เนาะถึงแม้จะแบบไม่ได้ 100% เต็มแล้วพี่แต่ก็ยังดูน่ารักดีครับพี่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ลองดูนะครับพี่เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงพี่ๆลองดูเนี่ยพี่ผิวเขาอาจจะเปิดไปบ้างเนาะพี่เนาะอาจจะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่นะเนี่ยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญ2517เนาะพี่เนาะอายุครบ8รอบหลวงพ่อแดงแบบนี้กำลังน่ารักดีเลยพี่กำลังน่ารักดีเลยพี่เผื่อพี่ชอบกันเนาะพี่เนาะเนื้อทองแดงสวยๆตัวยันด้านหลังก็ยังถือว่ายังดูคมชัดดีนะพี่เนาะยังดูคมชัดดีพี่ถึงแม้จะแบบไม่ได้คมเป็นเส้นเป็นนูนเป็นสันแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ล้มไปจนน่าเกลียดนะพี่เนาะอย่างเงี้ยแล้วผมบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันนะพี่ราคาไม่แพงอย่างเงี้ยน้องเอามาแบ่งปันพี่ๆเอาแค่300 บาท เหรียญคุกเข่าพ่อแดงนะพี่อายุครบ8รอบนะพี่พระสภาพกำลังน่ารักน่าใช้นะพี่เนาะผ่านการใช้งานมาบ้างพี่เอาแค่300เท่านั้นครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่ราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงรายการต่อมาเป็นพระมเหสวนเนื้อโลหะเก่าๆหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเลี่ยมเรียบร้อย2หน้านะพระมเหสวน2หน้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูแม่ดูความคลาสสิกของเหรียญเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ดูโลหะดูเนื้อหาโลหะเก่าๆดีพี่เนื้อหาโลหะเก่าๆโลหะผสมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับนี่ เนื้อหาแบบนี้พี่เอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยแล้วบอกได้เลยว่าไม่แพงแล้วบอกได้เลยว่าไม่แพงครับพี่พระมเหสวนเก่าดีพี่ผมได้มาบ้านๆแบบนี้เนาะ2หน้าพี่ๆลองดูพิมพ์2หน้าแบบนี้โอ้โหดูองค์นี้เขาดูมีรอย โลหะอย่างนี้เลยครับพี่ดูเนี่ยตรงมือเป็นหลุมนิดนึงเนาะพี่เนาะตรงมือเป็นหลุมนิดนึงนะแต่ว่าถือว่าคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ดูเนี่ยดูโลหะเก่าๆตามสไตล์พระหล่อโบราณพี่ตามสไตล์พระหล่อโบราณครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่เอาให้ชอบแล้วกันนะครับอย่างนี้ลองดูพี่เอา400 บาท พระมเหสวนสองหน้าโลหะเก่าๆเอาแค่400ครับพี่รายการต่อมาครับพี่ใกล้จะหมดแล้วนะวันนี้คลิป EP 157 ในยามเย็นๆของวันจันทร์แบบนี้พี่ใกล้จะครบใกล้จะหมดแล้วพี่เป็น ขุนแผนพายคู่นะพี่น้องขุนแผนพายคู่เนื้อชินตะกั่วแบบนี้คลาสสิกดีพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่พี่ๆท่านใดที่ชอบพระกรุพี่ๆท่านใดที่ชอบขุนแผนอย่างนี้นะพี่เนาะแหม่มหาเสน่ห์เมตตาอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูครับมีคราบกุเกาะแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยพี่ดูเนี่ยขุนแผนชินตะกั่วเก่าๆดีพี่ชินตะกั่วเก่าๆพายคู่เท่ดีจริงๆพี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างเนี้ยเนื้อหาประมาณนี้เลยพี่ชินตะกั่วเก่าๆแบบเนี้ยถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเนาะอย่างเงี้ยครับพี่หลังลายผ้าสวยๆหลังลายผ้าสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับถ้าพี่ชอบจัดไปเลยอย่างเงี้ยลองดูพี่เอา300เท่านั้น ขุนแผนพายคู่ชินตะกั่วเอาแค่300ครับพี่โอ้โหเป็นไงพี่ราคาโดนใจพี่ๆไหมครับรายการต่อมาเป็นพระกล่องอีกแล้วพระกล่องเนี่ยพี่ดูโหพี่ลองดูนะเนี่ยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่เขาเก็บเก่าเก่าอุ้ยเก่าเก็บแบบนี้เลยพี่เก่าเก็บแบบนี้เลยนะให้พี่ดูก่อนนะให้พี่ดูก่อนนะเนี่ยพี่ลองดูนะครับเนี่ยโอ้พระกริ่งขยับไปแล้วไม่น่าขยับแรงเลยตรงนี้เขาเหมือนจะมีรอยปั๊มเก่านะพี่น้องรอยปั๊มตาวัดเก่าอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเก็บไว้นานมากแล้วพี่ ตาปั๊มมันก็เลยหายออกไปนะพี่เนาะอันเนี้ยพี่ลองดูครับพี่พระกริ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่น1วัดโคสิตารามนะพี่เนาะอสันบุรีจังหวัดชัยนาทพ.ศ. 2521กล่องเข้ามาอย่างนี้เลยนะพี่นะกล่องเข้ามาแบบนี้เลยพี่ลองดูเนี่ยกล่องเข้ามาแบบนี้พี่เนี่ยกิ่งเนี่ยอย่างนี้นะพี่เนาะนี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยโอ้โหได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยนะน้องได้มาทั้งกล่องแบบนี้เลยนี่ได้มาเมื่อวันอาทิตย์นี้เองครับพี่เลยวันเนี้ย เย็นๆวันจันทร์ได้เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับเนี่ยแต่ว่าองค์เนี้ย น้องชอบตรงที่เขามีกล่องเนาะแต่ว่าเสียดายจริงๆพี่เสียดายจริงๆกลิ่งเขาไม่ดังเอ้าเสียดายจริงๆที่กลิ่งเขาไม่ดังครับพี่ เนี่ยกิ่งเขาขัดไปแล้วล่ะ กิ่งเขาขัดไปแล้วพี่เนี่ยเนาะโอ้เสียดายจริงๆครับพี่กริ่งขัดไปเนี่ยครับพี่ พระกริ่งรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเขาเขียนไว้เรียบร้อยชัดเจนครับพี่มีอุดตัวอุหนึ่งตัวอย่างนี้นะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้คลาสสิกดีจริงๆครับพี่เนื้อหาแบบนี้คลาสสิกจริงๆครับพี่โหเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆเขามีกล่องเรียบร้อยเลยพี่แหมถ้ากริ่งดังสักหน่อยนะโอ้ย แบบสมบูรณ์เลยนะพี่เนาะถ้ากริ่งดังที่สมบูรณ์เลยพี่อย่างเงี้ยโอ้โหดูสวยงามครับพี่สวยงามดีเนี่ยเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ลองดูนะครับเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยชอบกันไหมเอ่ยพระกริ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านใต้ฐานอุตโตอุแบบนี้เขามีกล่องมาเรียบร้อยเลยครับพี่เขามีกล่องมาเรียบร้อยเลยครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะอย่างเงี้ยน้องเอา500 บาท พระกริ่งมีกล่องชัดเจน มีกล่องให้เรียบร้อยเลยนะพี่เนี่ยกล่องเขาเขียนไว้เรียบร้อยพระกริ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่น1เนาะพี่เนาะวัดโฆสิตาราม2521เนี่ยพี่มีกล่องชัดเจนมีกล่องเก็บมาให้อย่างนี้เลยอะเสียดายกริ่งเขาไม่ดังแค่นั้นเองเนาะพี่เนาะเอาแค่500 บาทครับพี่รายการสุดท้ายเป็นหลวงพ่อกวยชุตินทโลอีกหนึ่งรายการเนาะพี่เนาะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อขาวแบบนี้พี่โซนผงน้ำมันขาวๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่ผมได้มาบ้านๆเลยพี่เขาเลี่ยมเก็บเขาเรียกอะไรนะเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ดูคลาสสิกดีไหมพี่เนี่ยดูพระพิมพ์ลึกชัดเจนพิมพ์ทรงลึกชัดเจนนะพี่เนาะคมๆชัดๆครับพี่เนี่ยดูนะพี่นะนี่เลยครับพี่ลองดูครับพี่นี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อขาวๆแบบนี้โอ้โหสวยงามดีจริงๆครับพี่สวยงามดีจริงๆครับพี่ลองดูครับเนี่ยสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะถ้าพี่ชอบจัดไปโอ้โหดูคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนาะแหวกม่านพ่อกวยสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องเอาแค่400 บาท สมเด็จแหวกม่านพ่อกวยชุตินทโล เนื้อขาวๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะอย่างเงี้ยชอบกันไหมเอ่ยลองดูพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะเอาแค่400 บาท สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 157 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่เดี๋ยวซูมออกให้ดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างเอาพี่ลองดูเลยครับพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่รีบทักทายน้องมานะครับพี่ระวังไม่ทันนะพี่ใจร้อนรีบโทรเลยนะพี่เนาะดูรายการไหนโดนใจปุ๊บรีบพี่รีบโทรมาเลยหรือว่าไลน์มาได้เลยพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะพี่น้องไม่ต้องเกรงใจพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่เอาวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ยามเย็นวันจันทร์น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ